ああ、え、じゃあ、お兄ちゃん。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Nemurimouto นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเกมใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับน้องสาวนั่นเองนะครับผมในเรื่องของตัวเกมนี้ผมจะกล่าวถึงตัวละครน้องสาวนั่นเองนะครับผมที่จะเข้ามาพักที่บ้านของคุณในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับผมเธอมีแนวโน้มที่จะค่อนข้างจะหลับบ่อยมากนั่นเองนะครับผมบางทีคุณอาจจะใช้ประโยชน์ตรงนี้เพื่อสนุกกับเธอด้วยก็ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องของตัวเกมก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยผมได้ลองแบบว่าลงมาประมาณ 2-3 เวอร์ชันแล้วนั่นเองนะครับเวอร์ชันแรกๆเนี่ยออกมาประมาณ 0.1 เนาะเป็นเวอร์ชันแรกๆที่ออกมาผมก็ได้ทำคลิปลงเมื่อประมาณปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็อัปเดตมีทีมเป็นเวอร์ชัน 0.5 อัปเดตเข้ามาให้ทุกคนได้ลองไปเล่นดู และต่อมาเป็นเวอร์ชันเกือบจะสุดท้ายแล้วก็คือเวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเวอร์ชัน 0.9 นั่นเองนะครับผมเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าเกือบจะ 1.0 แล้วนั่นเองเลยครับผมซึ่งก็เกือบจะเต็มสมบูรณ์แบบแล้วก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาวางแผนไว้แล้วว่าจะทำการลงแบบเวอร์ชันเต็มหรือว่าขายบน Steam เนี่ยเป็น2026 นั่นเองนะครับผมก็คือปีหน้านั่นเองนะครับผม 2569 นั่นเองนะครับผมก็คือปีหน้านี้เองก็จะปล่อยนะของตัวเกมเต็มออกมาให้เราลองเล่นแล้วนั่นเองนะครับซึ่งอยู่วันไหนเนี่ยต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนั่นเองนะครับผมนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้นะผมเป็นเกมที่เล่นทั้งบน PC แล้วก็บน Android เลยนั่นเองนะครับผมใครสนใจก็สามารถโหลดได้ที่ Twitter ไม่ที่ Discord เลยนั่นเองนะครับเกมที่574เอ้ย575สินะครับผมก็สามารถโหลดได้ขนาดไฟล์ประมาณ200 เมกเนาะไม่เยอะมากสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับตัวเกมมี ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะแล้วก็มีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่ไม่มีภาษาไทยเนาะสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมใครไม่เก่งอังกฤษก็สามารถใช้แอปแปลภาษาใต้ล่างคำอธิบายได้เลยนั่นเองนะครับแต่ตัวเกมเล่นไม่ค่อยยากนะครับผมแนวเกมมันเนี่ยแบบว่าแนวจิ้มกดนะครับผมในการเลื่อนถอดสิ่งต่างๆหรือว่าการกระทำอะไรต่างๆกับน้องสาวนั่นเองเนี่ยเพราะน้องสาวจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหลับบ่อยนั่นเองนะครับผมแต่เมื่อเราพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆหรือว่ากระตุ้นอารมณ์น้องสาวไปเรื่อยเนี่ยนางก็ค่อยๆที่แบบเปิดใจกับเรามากขึ้นจนกระทั่งมีอะไรกับน้องได้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกของตัวเกมเนี่ยอาจจะยังมีอะไรไม่ได้เนาะนั่นเองนะครับซึ่งเวอร์ชันนี้เขาอัปเดตนะของแบบว่าฉาก CG ต่างๆใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเลยนั่นเองนะฮะ เช่นฉากเริ่มต้นของตัวเกมเนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องของฉาก CG แบบเบิ่มอย่างนี้ให้ทุกคนได้เห็นนั่นเองครับตอนแรกจะเป็นแบบว่าแค่รูป PNG แล้วก็ฉากพื้นหลังเป็นบ้านมืดๆเฉยๆนั่นเองแล้วก็ขึ้น dialogue ของการสนทนานั่นเองนะครับแต่ตอนเนี้ยเขาเพิ่มเรื่องของฉากที่แบบว่าน้องสาวเปิดประตูแล้วก็เป็นภาพของภาพ CG เต็มๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็เพิ่มอัพของอัปเดตที่แบบว่าฉากอย่างว่าเนี่ยเพิ่มเข้ามาประมาณ 4-5 ฉากเลยนั่นเองนะครับผมเป็นฉากที่เราสามารถที่จะสอดใส่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกอาจจะแบบทำการแบบว่าแหย่เฉยหรือว่าทำการลูบไล้เฉยใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้คือสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ถึงขีดสุดแล้วนั่นเองนะครับผมสามารถมีอะไรกับน้องได้แล้วนั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มด้านของฉากแบบว่าแคะหูให้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นโมเมนต์น่ารักที่นอนตักแล้วก็มีอะไรกันได้นั่นเองนะครับผมก็คือมีโมเมนต์ต่างๆมากมายภายในเกมเนี่ยเพิ่มเข้ามามากเลยสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยทางผู้พัฒนาเกมจะมี2 save มาให้นั่นเองนะคือ save แรกเนี่ยคือเป็น save ที่แบบว่าวันที่1เลยนั่นเองนะครับคือเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกเลยสำหรับใครที่แบบไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ให้เริ่มตั้งแต่วันแรกได้เลยนั่นเองนะครับผมหรือไม่เลือกอันที่2เองนะเป็นไฟล์ที่แบบว่าวันที่24นั่นเองนะครับผมเป็นค่าหัวใจสมบูรณ์แบบเงินไม่จำกัดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ค่าความสัมพันธ์เนี่ยเต็ม100นั่นเองนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมาถึงเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยก็สามารถเลือก save ที่2เนี่ยไปเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผม สำหรับตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัปเดตของตัวเกมนั่นเองนะครับผมการเพิ่มของฉาก CG แล้วก็เรื่องของในเรื่องต่างๆของตัวเกมเนี่ยคือไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นตัวเกมนี้ให้ลองเล่นดูนั่นเองนะครับผมรับรองสนุกแน่นอนสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมตัวเกมก็เป็นนามแบบว่าจิ้มกดต่างๆเนาะแล้วก็มีเรื่องของคำสั่งด้านซ้ายล่างที่สามารถที่จะไปจิ้มแล้วก็ interact กับน้องสาวได้หรือไม่ก็ไปช้อปปิ้งได้เนาะแล้วก็มีเรื่องของร้านค้าด้วยนะครับผมร้านค้าที่อัปเดตเข้ามาใหม่แต่ตอนแรกที่แบบว่าร้านค้าเนี่ยยังไม่เปิดให้เราได้ลองเข้าไปเล่นใช่ไหมครับผมแต่ตอนนี้เปิดแล้วนั่นเองเนี่ยเป็นสาวคนนึงสาวน้อยคนนึงที่แบบมาขายของให้เรานั่นเองนะครับในนั้นก็จะมีเรื่องของพวกขนมปังช็อกโกแลตหรือว่าขนมกรอบๆอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วกระทั่งถึง ชุดแมวด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องของโดจินด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องของโดจินกับชุด แมวอันเนี้ยนะครับผมก็คือมันถ้าเราให้น้องใส่เนี่ยก็เกิดเรื่องของฉาก CG ใหม่ขึ้นด้วยนั่นเองนะเป็นฉากที่แบบน้องสาวใส่ชุดแมวแล้วก็มีอะไรกับน้องสาวได้แล้วก็ด้านของฉาก โดจินที่ให้น้องอ่านปุ๊บเนี่ยน้องก็จะเกิดอารมณ์แล้วก็มีอะไรกับเรานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของฉาก CG ใหม่ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมใครรู้จะเป็นยังไงเนี่ยก็ซื้อมาแล้วก็กิฟให้น้องแล้วกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกมนั่นเองนะครับผมโอเครายละเอียดของตัวเกมเนี่ยใครรู้ว่าฉากในเกมเป็นยังไงบ้างหรือมีฉากอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองโหลดไปเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมบอกเลยเกมพัฒนาอะไรมาเยอะมากแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้ามาเต็มที่เลยนั่นเองนะครับผมใครสนใจก็โหลดที่ Twitter ไปที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 575 นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์แค่200เมกเองนะครับผมได้ทั้งบน PC แล้วก็บน Android เลยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมเป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมมาอัปเดตให้ฟังนะว่าตัวเกมเนี่ยใกล้จะวางจำหน่ายในปีหน้าแล้วนั่นเองนะครับผมและตัวเกมนี้ก็เป็นตัวเกมอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะมาไกลมากแล้วนั่นเองครับทุกคนที่ติดตามดูว่าตัวเกมเนี่ยจะไปได้ไกลถึงแค่ไหนในกันนั่นเองนะครับผมก็ติดตามดูเอาเองแล้วกันเนาะสำหรับเกมนี้นี่เองนะครับใครสนใจของด้านของ Steam เนี่ยผมจะแปะด้านของลิงก์ร้านค้าไว้ให้เนาะสามารถไปจับจองแล้วก็ กดแจ้งเตือนเอาไว้ได้หากเกมปล่อยขายแล้วนั่นเองนะครับผมก็สามารถไปจับจองได้เนาะนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมใครชอบวิดีโอนี้ไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์ในใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปเนี่ยรับชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป